แกเกาหลีเข้าหน้าหนาวแบบเต็มตัวแล้ววะแก
안녕하세요
여러분 แกใครที่ผิวแห้งแตกลอกคันแดงเหมือนกับส้นตีนหมีขั้วโลกที่เดินลุยลมติดลบ 10 องศามา 7 วัน ใช้ครีมตัวไหนก็เอาไม่อยู่แกกด save คลิปนี้ด่วนเลย น้องคนนี้คือ Zeroid Intensive Oil Cream คือเป็นครีมกู้หน้าพังที่เหมือนมึงเนี่ยเพิ่งไปปีนเขาเอเวอเรสต์สามรอบติดแล้วโดนลมตีหน้าจนหน้าแข็งเหมือนไขมันหมูแช่ใน freeze ใช้น้องคนนี้ทาไปคือฟื้นแบบกลับชาติมาเกิดใหม่เลยค่ะแม่ ตัวนี้มันไม่ใช่ครีมธรรมดาเพราะเขาเป็นระดับ ointment นะแก พูดง่ายคือเนื้อของเขาเนี่ยหนักกว่าครีมทั่วไปเพราะว่าเขาเป็นครีมเวทมนต์ที่หลุดมาจากห้องแลบนาซานางใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า MLE ที่ตัวนี้จะเลียนแบบเกาะผิวของจริง เป็นการเรียงไขมันแบบเหมือนผิวจริงๆ เทคโนโลยีนี้คือทำให้กำแพงผิวที่แตกเนี่ยมันกลับฟื้นฟูขึ้นมาเหมือนกำแพงเมืองจีนตั้งแต่ปี 1400 feel แบบปิดสนิทได้อีกครั้งผิวแบบลมไม่เข้าลมไม่ออกไม่แห้งไม่ปริไม่เหวอะแล้วเทคโนโลยีเขาโคตรจะจัดเต็มมากเพราะว่ายี่ห้อนี้เขาเป็นเวชสำอางอันดับหนึ่งเลยแกและเขามีตัวชื่อว่า Defense Smile พูดง่ายคือนางจะช่วยทำให้เกาะผิวของแกเนี่ยมันเหมือนสร้างกลับขึ้นมาใหม่เหมือนกำแพงเวทมนต์โลกแฟนตาซีอะแกแล้วผิวที่มันโดนลมหนาวตีโดนหน้าแหกทุกวันเนี่ยมันจะสร้างโล่ขึ้นมากันความอันตรายต่างๆ ฝุ่นแห้งลมหนาวลมแรงผีแม่มดกันได้หมด เนื้อตัวนี้หนักมากเหมาะกับคนที่ต้องโดนลมโดนอากาศหนาวจัดๆเพราะว่าเขามี shea butter และก็ coco zinc คือเห็นเนื้อหนักแบบนี้แต่บอกเลยว่าเขาโดนความร้อนที่ผิวแล้วเขาจะละลายแล้วก็แบบซึมเร็วแล้วผิวนุ่มมากแกเหมือน feel มีเทพีเกาหลีมา bless ผิวให้อะ
ยิ่งพวกผิวไปทำเลเซอร์มาทำหัตถการมาคือใช้ตัวนี้ได้เลยแม่
คือตัวเนี้ยชุ่มชื้นมากๆนะแก ฉันบอกเลยว่าเป็นตัวที่ชุ่มชื้นที่สุดตั้งแต่ฉันเคยใช้มอยเจอไรเซอร์เกาหลีมาเลยเพราะว่า 150 ชั่วโมงใช้ไปเลยค่ะ
แต่คือถ้ามึงจะเอาไปใช้ทาประจำวันที่ไทยเนี่ยบอกเลยว่าอย่าหาทำนะแม่
แต่ถ้าคือหน้าแพ้แหกทำหัตถการมาอยากจะหาอะไรมาปิดรูนี่ก็คือใช้ชั่วคราวได้เลย คืออันเนี้ยไม่ใช่ครีมธรรมดาแต่มันเป็นครีมกู้หน้าหนังแหกแบบใช้โล่จากเทพีอาริอูผิวแพ้ง่ายผิวที่เคยแตกลายแตกหาแตกเหวอะไรต่างๆแต่จะนิ่มขึ้นแล้วเหมือนแบบมีเอลฟ์ในป่าเวทมนต์มาแบบเสกเวทมนต์ใส่หน้ามึงให้ฟื้นฟูเลย เอาจริงๆหน้าหนาวเกาหลีคือโคตรโหดเลยนะแกเพราะทั้งแห้งทั้งลมทั้งอะไรนะแกแกใช้ ointment ตัวเนี้ยคือแบบกู้หน้าหนังหน้าแกได้อยากจะอวดแต่ว่ามันเลิศจริงๆ